สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme เราอยู่ในโลกของเกม Hollow Knight Silksong หลายท่านคงได้เล่น Silksong กันไปบ้างแล้วนะครับ หลายๆเสียงก็บอกกันมาว่าเกมนี้มันยากกว่าภาคแรกซะอีก ฉะนั้นวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคเล่น Hollow Knight Silksong ยังไงให้ชิลยังไงให้ไม่หัวร้อน เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund 100%รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com Line @เติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น Hollow Knight Silksong เกมอินดี้แนว metroivania ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในช่วงนี้ หลายคนได้ลองเล่นกันแล้ว ก็มีทั้งชอบและไม่ชอบ คนที่ไม่ชอบก็อาจจะเพราะเกมมันยากเกินไป หัวร้อนทั้งมอน หัวร้อนทั้งแผนที่แม่งจะเดินยากไปไหน ผมบอกเลยถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้รับรองว่าหายหัวร้อนแน่นอน เราจะมีเทคนิคอะไรมาแชร์บ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ เทคนิคเดิน map แบบไม่หลง 1. จำจุดเด่นของฉากแลนด์มาร์คต้นไม้แปลกๆ ประตูหินโบราณ เสียงลมที่เปลี่ยนไปนี่ไม่ใช่แค่ของตกแต่ง แต่มันคือแผนที่ธรรมชาติที่เกมวางไว้ให้เรา 2. จดหรือถ่ายรูปไว้ก็ไม่เสียหาย ใช้มือถือถ่ายรูปหรือวาดคร่าวๆก็ยังดี เพราะบางโซนคุณอาจจะกลับมาไม่ได้จนกว่าจะได้ skill ใหม่ 3. เจอจุดพักให้พักทันที เจอจุดพัก save ปุ๊บ อย่าเดินผ่านโดยไม่แวะ 4. ฟังเสียงในฉาก เสียงเบาๆ เช่น เสียงสายลม เสียงคราง เสียงกระซิบ บอกเราว่ามีของซ่อนอยู่หรือมีบอสใกล้ๆ ถ้าเราเล่นด้วยหูฟังจะเห็นว่า Silksong ซ่อนความลับเอาไว้เยอะมากๆ เทคนิคการต่อสู้แบบไม่หัวร้อน 1. อย่าพุ่งเข้าใส่ทันที ดูก่อนศัตรูทำอะไร เคลื่อนไหวยังไง ท่าของมันคืออะไร รู้ก่อนเท่ากับชนะก่อน 2. ใช้ tool ให้คุ้ม Hornet มีอุปกรณ์เสริมเยอะแยะมากมาย เช่น เข็มพุ่ง เข็มระเบิด หรืออาวุธปา damage ระยะไกล อย่าลืมอัปเกรดและทดลองใช้กับศัตรูต่างๆ บางงานอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของคุณไปเลย 3. การโจมตีแนวตั้งคือหัวใจของการเอาตัวรอด ตีจากด้านบน ด้านล่าง หรือขนาดลอยกลางอากาศ จะช่วยหลบศัตรูได้ และเปิดโอกาสให้เราสวนได้ปลอดภัย 4. เติมพลังเท่ากับพร้อมบวก อย่าเพิ่งเข้าไปสู้ถ้าพลังไม่เต็มหรือไม่มีซิลใช้ฮิลบอสบางตัวทีเดียวตายหายครึ่งหลอด ถ้าไม่พร้อมเท่ากับตายฟรี 5. ฝึกจากศัตรูเล็กก่อนศัตรูในแต่ละโซนมีท่าคล้ายบอส เช่น พุ่งแทง กระโดดแรง ตบพื้น ฝึกอ่านจังหวะกับตัวเล็กๆก่อน ไปเจอกับบอสจะได้ไม่ตกใจ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเทพขึ้นไปอีกขั้น ผมขอแนะนำ Xmodhub เล่นเกมโดนมอนตบ โดนบอทตบ โคตรเสีย feel เล่นยังไงก็สู้ไม่ได้ ถึงเวลายกระดับการเล่นของคุณด้วย Xmodhub โปรแกรมช่วยเล่นเกมที่ทำให้คุณเหนือกว่าทุกสนาม Xmod รองรับเกมดังมากมายอาทิเช่น Wuchang Fallen Feather Black Myth Wukong Stellar Blade Expedition 33 และอีกมากมาย ปรับแต่งฟีเจอร์เฉพาะเกม เพิ่มฟังก์ชันลับๆ ที่เกมปกติให้ไม่ได้ ฟีเจอร์เทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นชีวิตอมตะ ล่องหน เพิ่มเลือดสูงสุด เพิ่ม damage พลังแสง เพิ่มเงินในเกม add item ทั้งหมด หรือจะทำให้ monster กากลง และฟีเจอร์พิเศษเครื่องมือ mod ที่จะช่วยให้คุณเหนือไปอีกขั้นกว่าเดิมซะอีก ปรับภาพให้สวยขึ้น เพิ่มเสื้อผ้าพิเศษ เข้าถึงเมนูลับ ปรับมุมกล้อง แถมฟีเจอร์แปลภาษาไทย ลูกค้าใหม่ทดลองใช้ฟรี 2 ชั่วโมงแรก ถ้าคุณติดใจอยากสมัครเป็น VIP เพื่อเข้าถึงทุกเกมฮิต และเข้าถึงทุกฟีเจอร์ เพียงใช้โค้ด ERRER รับส่วนลดพิเศษถึง 35%โคตรคุ้ม สำหรับขั้นตอนการใช้งาน Xmodhub ง่ายๆ ดาวน์โหลดโปรแกรม Xmodhub ที่ลิงก์ที่ผมใส่ใน description คลิกดาวน์โหลด และกดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้น ล็อกอินตามวิธีที่เพื่อนๆสะดวก แนะนำให้ล็อกอินผ่าน Google วิธีการใช้งานค้นหาหรือเลือกเกมที่เพื่อนๆอยากจะเทพ เลือกแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆใช้เปิดเกม หรือเพิ่มไฟล์เกมเองได้เลย เลือกเวอร์ชันเกม ถ้าเพื่อนๆอยากใช้ฟีเจอร์เครื่องมือ mod ให้เลือก mod ที่ต้องการใช้ ถ้าติดตั้ง mod ไหนแล้ว mod ต้องการเครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ Xmodhub จะติดตั้ง mod ที่จำเป็นให้อัตโนมัติ เมื่อติดตั้ง mod แล้วให้เข้าเกม แล้ว mod จะทำงานอัตโนมัติเมื่อเข้าเกม โคตรจะแจ่ม และยิ่งถ้าอยากเทพขึ้นไปอีก ฟีเจอร์เทรนเนอร์ช่วยคุณเทพอีกขั้น เพิ่ม damage แบบหลุดโลก พลังชีวิตไม่จำกัด วิ่งเร็วหรือกลายเป็นเทพอมตะ ปลอดภัยใช้ง่ายเก่งไว เล่นเกมสนุกขึ้น ลองเลยตอนนี้ Xmodhub และนี่คือตัวอย่าง gameplay Hollow Knight Silksong โดยใช้ Xmodhub เพิ่มความเทพขั้นสุด เทคนิคการเคลื่อนไหวขั้นสูง 1. Dash ไม่ใช่แค่หลบ แต่คือการจัดตำแหน่งใหม่ อย่าใช้ dash บทเร็วเกินไป เผื่อไว้ใช้หลุดจากมุมอันตรายบ้าง 2. ใช้กำแพงและแพลตฟอร์มให้ฉลาด ศัตรูหลายตัวไม่มีปีนหรือกระโดดไม่ได้ ใช้กำแพงหรือที่สูงหลอกมันแล้วสวนจากด้านบน 3. โจมตีกลางอากาศชะลอการตกได้ กดตีลงพื้นตอนลอยกลางอากาศจะทำให้เราชะลอการตกได้ ใช้หลบกับดักหรือจัดจังหวะลงจุดปลอดภัยได้ 4. เคลื่อนไหวต่อเนื่องจนเป็นนิสัย เดินโดดตี dash เป็น loop ถ้าคุณฝึกจนคล่องจะไม่โดนตีมั่วและจะได้จังหวะสวนทุกครั้ง เทคนิคควบคุมอารมณ์ 1. ยอมรับก่อนว่าเกมนี้ออกแบบมาให้ตายก่อนเก่ง ถ้าคุณตาย 10 ครั้งในบอส 1 ตัว นั่นแปลว่าคุณกำลังเรียนรู้มันอยู่ การลองใหม่ในครั้งที่ 11 อาจจะเป็นชัยชนะที่ดีที่สุดของคุณเลยก็ได้ 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แทนที่จะคิดว่าต้องผ่านเกมนี้ให้ได้วันนี้ ให้ตั้งเป้าหมายเป็นผ่านบอสตัวนี้ หรือหาทางไปโซนใหม่ให้ได้ก่อน ลดความกดดันลงแล้วคุณจะเล่นได้ดีขึ้น 3. หยุดพักให้เป็น เมื่อรู้ว่าคุณหัวร้อนให้ลุกจากจอเดินไปล้างหน้า หายใจลึกๆ ความนิ่งจะช่วยให้คุณเห็นช่องว่าง ที่คุณมองข้ามไปตอนหัวร้อน 4. อย่ากลัวที่จะลองวิธีใหม่ ถ้าคุณสู้แบบเดิมแล้วแพ้ ลองเปลี่ยน tool เปลี่ยน skill เปลี่ยนท่าทางการเล่น บางครั้งแค่เปลี่ยนแนวคิด ผลลัพธ์ก็อาจจะเปลี่ยนไป เทคนิคการเลือกอาวุธ 1. รู้จักสไตล์ตัวเองก่อนเลือก ถ้าคุณชอบบวกแบบตรงๆ ให้ใช้ tool เสริมพลังโจมตี และเสริมความเร็วในการโจมตี ถ้าชอบเล่นแบบปลอดภัย ให้เสริมการฮิวไวและเก็บ silk ไว ถ้าชอบสำรวจเลือกที่ช่วยดู map หรือค้นหาทางลับ 2. ปรับก่อนเข้า boss fight เสมอ เกมให้เปลี่ยน tool ที่จุดพักก่อนเข้าบอสได้ ใช้โอกาสนี้ให้คุ้ม อย่าเข้าแบบมั่วๆ แล้วตายแบบฟรีๆ 3. tool ซับซ้อนเท่ากับต้องทดลองใช้เอง บางอันไม่เห็นผลชัดเจนจนกว่าจะได้ลองจริง เช่นบล็อก damage อัตโนมัติ เพิ่มจังหวะ heal แบบแรงทำให้ศัตรูช้าลง ลองทดลองดูครับ บางอันอาจจะเป็นของคู่ใจของคุณเลยก็ได้ และนั่นคือเทคนิคทั้งหมดในการเล่น Hollow Knight Silksong ให้ดียิ่งขึ้น และไม่ต้องหัวร้อน gaming หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ และเอาไปปรับใช้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ